สวัสดี เอฟ ซี ช่องอาญาบายสตอรี่นะคะ เพิ่งตื่นค่ะพี่น้องค่ะ น้องไคโตะตื่นเช้ามากเลยนะคะ เบิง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 เสียเบิงเล่าเห็ดอย่าง ตื่นขึ้นมานะคะ เบิงเบิงค่ะ น้องไคโตะเห็ดนาเซเว เอ๊ะ <laughs> มันไปซ่องกล่อง น้องไคโตะไปซ่องกล่อง โอ้ย มาดูน้องไคโตะจะร้องเพลงให้ฟังนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ตื่นมายังไม่ล้างหน้าแปรงฟันนะคะ สิคือบอกคำแปลเหรอ <laughs> ตื่นเช้ามาหนาบ่สวยฟันบ่แปรง จับได้กล่องมาถ่ายคลิปโลด ดูน้องไคโตะไม่ถ่ายไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเราตื่นมาร้องเพลงหลายรอบแล้ว อายากเลยอยากถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งว่าเราร้องเพลงว่าจังใดน้องไคโตะร้องเพลงนะคะ นะนี้อีหยัง ตั้งแต่เช้าแล้วตื่นมาร้องเพลง น้องไคโตะ สวัสดีครับ อ่าสวัสดีครับ บาด คือร้องเพลงม่วนแถว่า ร้อง อืม อืม โอ้ร้องเพลงไทยหรือญี่ปุ่นล่ะ โอ้ ไคโตะอุตาอุตาไดวะปะปะ เออ ร้องเพลงให้พ่อฟัง ตั้งแต่พัดน้องไคโตะคลานได้ เราขยันขยันตื่นแต่เช้า ตื่นมาคลาน ดูดูดูป๊าป๊ากลัวป๊าป๊าหนี พวกเราเพิ่นถาม ป๊าป๊าเด้อโกยกือไปซ้ายไปซ้าย อ่ะ <laughs> จีจะ จีจะเร็ว จีจะเลย จีจะเร็วเร็วลูก เป็นคานเอ้ยกองดากจัดกอด ตื่นแต่เช้าอีหลีมาม่ายังง่วงนอนอยู่นะคะ เอฟ ซี ค่ะ โอ้ย เฮ้ย มาม่าเนมุ้ย มาง่วงนอนครับ ทำไมน้องตื่นแต่เช้าจังเลย ขยันค่ะว่าน้องไข่โตบ่อยากสิผากเลย ไปไปคานเลยลูกเลย เอามาม่าเอารีโมทให้ เห็นรีโมทแล้วเห็นรีโมทแล้ว เราฉลาดเดเวลาเราไปใส่เราเอาหมอนไปนำ <laughs> กลัวหัวกระแทกพื้นนะคะโอ้ยไปละ เวลาคานไปนี่จะเอาหมอนไปด้วย เพราะว่าพอท่านในแข็งแรง กระดึบอ่า <laughs> น้องไข่โต โอ้ยเนาะเอาเอาเอาได้แล้ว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  ได้แล้ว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  เออได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
経済対策と合わせて国会でもう一つ焦点になっているのが、その旧統一教会の被害者をどう救済するのか、その法整備をめぐって与野党協議というのが始まっていますけれども、まあ、長妻さんもそれに参加されてますけれども、まあ、今、与野党で若干その意見の相違が見られるのが、その、まあ、いわゆる個人の財産権に当たる部分をどう
เออ เมื่อยละ
あの考えていくのかという中で、マインドコントロールができないのか、これ長妻さんはどう
ไปหาป้าป้าไป
確かにですね、
โอ้มาบัดหัวหัวซักหัวขวบไปละ
今回の旧統一教会問題の核心は、マインドコントロールをかけられた、こういう方々の被害をどうするのかということである。
อื ม
従来の消費者被害とここが決定的に違うんですね。
ลองรอแนมป้าป้า
ただ、なかなか自民党公明党さんは対案はまだ
ป้าป้าเดินไปมา สงสัยนะสงสัย
定義はできない、できないとおっしゃってたんですが、先週ですね、ちょっと動きがあって、やっぱり定義は作んなきゃいけないねというところは合意したので、
ป้าทำอะไรเอ่ยสงสัยครับ ตาเอ ตื่นมาเบิ่งโทรทัศน์แต่เช้าแท้เจ้า
定義の対案を今我々は
จม
待ってるという状況です。まさに自民党
จม จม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 
期待を聞いてみると、
จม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 
やっぱり
แขวผู้ใดนี่แขวผู้ใดสองเหลี่ยมมามาเบิ่งนะ
長い方はにかげつぐらいでマインドコントロール状態に入れることができるマニュアルみたいのも
เดี๋ยวพาไปซื้อแปรงสีฟัน อะ
あのありますからね。で、長い方はいちねんとかかけてですね、マインドコントロールに入れるというようなことなんで、これをどうするかっていうのが最難関
อะ อะ <laughs> อย่า
ですね。これは避けては通れない。
อย่า
マインドコントロール拒否するとかそういうない問題
ลูกผู้ใดดีชื่อ หาเลย
特定商取引法に違反するとか商取引
เดี๋ยวให้ถ่าย วิดีโอเองเด้จังหน่อย
僕はその立証が困難なことがあれば、そういう議論ありますけども、やっぱりこの元祖でもうどっかで接点して、
<laughs> รู้จักเว้าก็เป็นเด้เดี๋ยวนี้เอ้
こっちの方のあの制度っていうのは
ย จมเป็นแถว่าน้องไข่โต
それでですね、あのまさにその権利上限のあり方をしたいと思います。
อืม อืม <laughs> ไอ้ ไอหมาน้อยเอ้ย ไอหมาน้อยเอ้ย ไอ้ยายา วา ป้าป้า น้องไคโตะดูป้าป้าอ่านหนังสือพิมพ์
まあ、このアメリカ製のトマホーク、まあ、低い、えー、というふうに書かれてますけれども、高橋さん、これ日本で例えば導入される場合にどういうシチュエーションでこれを使用するということが考えられますか。
สนใจ ป้าเป็นคนชอบอ่านหนังสือพิมพ์นะคะ ไคโตะชอบชอบครับ
まずトマホークというのはまあ巡航ミサイルで、あの移動する目標は攻撃できないんですよね。ですから、
ไคโตะชอบดูป้าป้าอ่านหนังสือพิมพ์ครับผม
あのまあ、ミサイルを使うと巡航物を使おうとすれば、相手は基本的には固定してる、動かないものということになりますから、まあ、指揮統制施設であるとか、
จุดสนใจ
あのまあ、
มันคานมาหาป้าป้าเลย
ミサイル施設などが想定されると、まあ、
คานมาเบิ่งเลย
だそう思います。
ป้าป้าชิมบุโนยเมรุเดสกา
先ほど長妻さんから国会でちゃんと議論してから反撃能力を含めてやるべきだということがありましたけど、
อืมถามเลย
これは
ถามเลยอ่านหนังสือพิมพ์ตี
手錠は重要だと思いますけど、これ手錠を行う場合に、じゃあ長距離ミサイル
น้องไคโตะฉลาดนะเวลาไปไหนเอาหมอนไปด้วย
持つこれは立
<laughs> แต่ว่าบ่เอาใส่ตันหัวกับของ
としてこれはですね、やっぱり政府がどういうような形で、
อืม
単純にですね、長距離ミサイルだけ持つんじゃなくて、レーダーもいる、敵があの例えば移動
ฮูไคโตอะฮู <laughs> ไอหมาน้อย เจ้าตื่นมาแต่เช้ามากวนคนนั้นคนนี้นี่ฮะ มาป่วนคนนั้นคนนี้นี่ฮะ โดยไปขอ ไปขออ่านหนังสือพิมพ์กับป๊าป๊าด้วย ป๊าป๊า โยเมกุเร ไปขออ่านหนังสือพิมพ์กับป๊าป๊าเร็ว ป๊าอ่านหนังสือพิมพ์ให้ฟังเสียงดังๆหน่อยเร็ว ป๊าอ่านในใจครับ ครับเปิมอาจุนเจินเจินอาเจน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  นั่นนี่โซ ปิ้ว มาไปไว้ไกลๆเลย นะไปไว้ไกลๆเลย น้องไก่ตกคานไปเอา ส่วนเรายังเอาได้เสยเลย นั่นค่ะ กล้ามเนื้อขาแข็งแรง กระดึบแป๊บเดียวได้เลย <laughs> ป้าป้ารีโมคอน ป้าป้ารีโมคอน
うん。
รีโมคอน
どこで
もっと遠いこと。
ป๊าป๊าเก็บแล้วครับ
<laughs> ダメだよ。
ไม่ให้ครับ
はい、こ
มึงเล่าสูตรมึงเล่าเห็นหน้าตา ป้าป้าแย่งรีโมทน้องป้าป้าเอาคืนมาเร็วๆป้าป้าใครเชโยใครเชโยเอาคืนมามึงเล่าดึงขาพ่อดึงขาป้าป้าเอาคืนมาเลยคืนมาเลยเอาคืนมาเลยเอาคืนมาเอารีโมทคืนมาให้น้องเลยเราศูนย์เราศูนย์โอ้โตแตก <laughs> ไก่เตอโตแตกเอานาราเดจะยอมแพ้แล้วครับบ่ได้ดอก
う。はい、どうした？
ไปเราไปหาป้าป้าแล้ว
ん。
ไปอ้อนป้าป้าแล้วมาม่าไม่ให้กินหม่ำมัมครับมาม่าเอาไปได้สนะโยป้าป้าตอนโยชิรุโยมาอ่อนแล้วมาอ่อน <laughs> สวัสดีครับก่อนเร็วครับผมก่อนครับก่อนจะให้กินแล้วเร็วครับครับผม